สวัสดีครับ จากช่อง TOY สงขลา Amulet Channel นะครับ วันนี้ก็ได้นำพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มาให้ได้ ร่วมชมกันนะครับ ผมอันนี้ก็แค่เป็นการศึกษานะครับ ก็ ผู้ใดเห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ แค่ได้นำมา ร่วมกันศึกษานะครับ ผมก็ เล่น ดูพระสมเด็จไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำติชม ยังไงก็คอมเมนต์ ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ หลายๆคลิปนะครับ ก็ได้นำสมเด็จมาให้ชมกันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ได้มา พิมพ์ทรงต่างๆ ก็ จะคล้ายๆเดิมนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ กรอบซุ้ม ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ กรอบซุ้มเนาะ เศียรพระ ก็จะไม่เท่ากันนะครับ ทางขวาของเราเนี่ยก็จะนูนสูงทางซ้ายก็จะราบชันลงไปนะครับ เกศนะครับก็จะเป็นพนมคล้ายๆกับ กรวยนะครับ กรวย ด้านบนก็ใหญ่ๆแล้วก็รีบเล็กลงไปจน ชนด้านบนนะครับ ซอกแขนนะครับ ผมก็ ด้านซ้ายขององค์พระก็จะ ลึกและสูงกว่านะครับ สูงกว่าด้านซ้ายนะครับสูงกว่าด้านขวาขององค์พระนะครับ ฐาน ก็คงจะไม่บอกกันนะครับทั้ง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางขวามือเนี่ยครับตรง หน้าตัก ขององค์พระทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะสูงกว่าทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ ฐานด้านล่างนะครับ ฐานแรกทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะสูงกว่าด้านซ้ายนะครับ ก็คือจะเหมือนกับ ตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็มีฐานด้านล่างนะครับ ก็จะคมค่อนข้างคมนะครับ ถ้าส่องดีๆเนี่ย ตรงกลางก็จะมี เนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามัน มองเห็นเป็นริ้วๆนะครับ ตรงกลางนะครับ ฐานด้านล่างเป็นฐานหมอนนะครับ ผม ฐานหมอนเนาะ ก็จะใหญ่กว่าคนจะใหญ่กว่าฐานอื่นนะครับ ผม ฐานหมอนคือฐานหมอนรถไฟนะที่เขาบอกนะครับ ผม ก็สังเกตได้จาก พิมพ์ทรงนะครับ ก็จะชัดเจนและสวยงามนะครับ ผมจะเอียงให้ดูเนาะ ให้ดูทุกมุมนะครับ อันไหนไม่ ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเห็นริ้วๆนะ ที่ผมบอกนะครับ ก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นริ้วๆมา ริ้วๆตรงกลางเนี่ยนะครับ ระหว่างฐานนะครับผม ตรงถ้าส่องข้างๆนะ ถ้าส่องข้างๆก็จะเห็นหูนะครับผม เห็นเป็นรอยหู ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ เป็นรอยหูนะ เห็นลางๆนะครับผม ลางๆนะครับ ลางๆลงไปนะครับจากเศียรพระลงไปถึง ทั้งถึงไหล่นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นพระที่ลงรักมานะครับก็ น่าจะ เจ้าของเดิมน่าจะ ล้าง นำรักออกนะครับเพื่อให้เห็นเนื้อพระนะครับ นี่นะครับ เศียรพระให้ดูชัดๆนะครับ ก็ให้ดูเศียรนะชัดๆเลยนะครับด้านบนนะครับก็ ทางด้านขวาของ องค์พระหรือว่าด้านซ้ายของมือเรานะ ก็จะสูงนะครับสูงเนิน สูงกว่านะครับ ค่อนข้างจะสูงให้ดูตรงนี้เลย ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ โอเค ทางด้านซ้ายก็จะเอียงลาดยาวไปนะครับ หน้าทางด้านซ้ายก็จะใหญ่ทางด้านขวา จะลาดเอียงมานะครับก็ นี่นะครับ เนื้อหาพระก็ อมเหลืองๆนิดนึงครับ ขาวอมเหลือง ก็สังเกตดูนะครับฐานด้านล่างเนี่ย ก็จะสูงกว่าฐานอื่นนะครับก็จะเป็นมิติ คิดว่าเป็น3มิติได้เลยนะครับ ให้ดูกันนะครับ โอเคด้านข้างนะครับคุณนี้ <coughs> โทษครับด้านหลังนะครับผมด้านหลังขององค์พระ โอเคครับด้านหลังของพระ เขาบอกว่าถ้าสมเด็จเนี่ยพลิกหลังก็จะทราบเลยนะครับว่า ด้านไหนเป็นด้านไหนนะครับว่าแท้ไม่แท้นะครับ จะสังเกตดูนะครับก็ ถ้าเป็นสมเด็จเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ฐานนะครับฐานด้านนี้นะครับฐานด้านนี้นะครับ ก็จะกว้างเนาะ กว้างกว่าด้านบนนะครับ ก็จะสูงขึ้นไปครับ ด้านนี้กว้างด้านบนเนี่ยแคบนะครับผม โอเคด้านข้างนะครับ ก็คร่าวๆรวมๆก็ประมาณนี้นะครับก็ท่านใดมีความคิด เพิ่มเติมหรือว่ามีรายละเอียดที่จะแนะนำทางเพจเรานะครับก็สามารถ แนะนำ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และ กดถูกใจให้กับเพจ TOY สงขลา Amulet Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ